ภัยกันหน่อยสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กอยู่ในบ้านต้องระมัดระวังครับเพราะว่าเกิดกรณีแบบนี้หลายครั้งครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีคุณพ่อเนี่ยขับรถไปซื้อของพาลูกไปด้วยลูกอายุแค่สองขวบเท่านั้นก็ลงจากรถไปเข้าร้านสะดวกซื้อแต่ทิ้งลูกไว้ในรถสตาร์ทรถไว้แต่ปิดแอร์ปรากฏว่าพอเดินออกมาจากร้านรถมันล็อกเองครับเปิดไม่ได้ลูกติดอยู่ในนั้นนานกว่าครึ่งชั่วโมงแต่ว่าสุดท้ายเจ้าหน้าที่ช่วยกันงัดรถจนออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
ต้องไอ้นี่
นี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การนะครับพยายามจะงัดประตูรถเปิดประตูรถเพื่อช่วยเด็กอายุประมาณสองขวบที่ติดอยู่ในรถเก๋งนะอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อเลยฝั่งตรงข้ามกับวิทยาลัยสารพัดช่างกาญจนบุรีคือทั้งทุบกระจกแบบนี้ทั้งมีการงัดประตูใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีครับก็เลยช่วยออกมาได้สำเร็จคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งเหตุพอไปถึงที่เกิดเหตุก็เจอกับรถเก๋ง Honda Civic สีบรอนซ์ทองจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อด้านในรถมองเข้าไปก็เห็นเด็กอายุสองขวบนั่งอยู่บริเวณเบาะข้างคนขับนะครับหน้าน้องเนี่ยตกใจแล้วก็มีเหงื่อไหลตลอดเวลา จากการสอบถามคุณพ่อนะครับเล่าว่าขับรถมามาซื้อของแล้วก็จอดรถทิ้งไว้สตาร์ทรถไว้แต่ไม่ได้เปิดแอร์เข้าไปซื้อของในร้านทิ้งลูกไว้ในรถนะครับแต่พอเดินกลับออกมาเนี่ยรถมันล็อกเองแล้วไม่รู้เหมือนกันว่ามันล็อกได้ยังไงก็พยายามบอกแล้วให้ลูกชายเปิดประตูแต่ว่ามันไม่สำเร็จครับแล้วตนเองก็พยายามจะเปิดประตูให้ได้ชาวบ้านแถวนั้นก็พยายามเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันอยู่แต่ว่าเปิดไม่ได้สุดท้ายตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าเพราะว่าภายในรถมันเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นเด็กก็เริ่มจะร้องไห้ หลังจากที่เจ้าหน้าที่มาถึงนะครับก็พยายามงัดแงะอย่างนี้แหละครับยี่สิบนาทีถึงเปิดประตูช่วยเหลือเด็กชายออกมาได้สำเร็จครับ